Give it to me like.
พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับพลอยใสเพชรยนต์นะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคัน แถมแต่งหล่อมาให้แล้วด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ไม่วิ่งไปแค่ ห้าหมื่นสามพัน โลนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ใช้งานมามือเดียวเลย แล้วก็ที่สำคัญเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลรักษามาอย่างดีเลยนะคะ ดูจากเลขไมล์ก็คือไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะพลอยใสฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังอยู่ยังมีโปรโมชั่นอยู่ แล้วก็เขาก็เลื่อนอ่าเลื่อนเลื่อนโปรโมชั่นให้อีกนะคะ เป็นถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ทันเลทดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะ ตอนนี้นะคะยังทันอยู่ รีบเข้ามาติดต่อกันได้เลยนะคะ ใครที่กำลังหารถมือสองสภาพดีๆ ราคาถูกนะคะ สภาพเกรด เอ นะคะ นึกถึงพลอยใสด้วย สำหรับคันนี้นะคะ น้องตั้งขายในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน นะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เช่าซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำ ลูกค้าเครดิตดีดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้เลยสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ถ้ารายได้เป็นสองเท่าของค่างวด ก็สามารถยื่นฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันนะคะรับทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ขอแค่มีเอกสารแสดงรายได้ที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ ก็สามารถเช่าซื้อรถยนต์นะคะ เป็นของตัวเองได้แล้วนะคะ ใกล้จะหน้าฝนแล้วเนาะ ถ้าใครยังไม่มีรถนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเปียกแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันของเจ้าตัวยาริสคันนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้าปลาดุกนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักกันดีเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นเมทัลลิกสีเทานะคะ หนึ่งเส้นตัดลงมาข้างล่างแบบนี้เลยเป็นรูปตัว วี แล้วก็ตัดด้วยโลโก้แบรนด์หลักนะคะ โตโยต้าตรงกลางที่เป็นโครเมียม มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนขอไข่ชอชิง สามศูนย์แปดสอง อุดรธานีนะคะ อันนี้จะได้ต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพไปนะคะ ทางเราจะทำการเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับไฟหน้านะคะ ได้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วสวยๆนะคะ สภาพหลอดไฟไม่มีแตกไม่มีร้าว ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ โคมใสๆเลย ด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งคู่หน้าเลย ครอบด้วยโครเมียมสวยๆ แล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาด้านข้างนะคะ นี่เลยสภาพสวยงามนะคะ เส้นกลมๆ แล้วก็ไม่มีรอยรักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋ม ส่วนตัวรถนะคะพลอยใสการันตีโครงสร้างแท้เดิมนะคะ โรงงานนะคะ เราไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างเลยนะคะ มาดูต่อกันที่ตัวล้อเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อย สีน้ำตาลหรือว่าสีทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นสกรูสี่รู ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ค้ำตัวปั๊มเบรกมาให้ด้วยนะคะ ที่ครอบเบรกเนาะสวยๆแบบนี้เลยสีแดงนะคะ อันนี้เป็นของแต่งนะคะ หาซื้อค่อนข้างจะยากแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านข้างตัวรถนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้ มาพร้อมกับกระจกมองข้างปรับปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกเลย ส่วนตัวรถนะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ให้มารอบคันเลย แล้วก็ตัวกระจกที่เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนมา แล้วก็ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อย ด้ามจับประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย ต่อมานะคะในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้มาพร้อมกับท้ายติดตั้งสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังแล้วก็ เส้นโครเมียมนะคะ ตัดตรงกลาง คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ปลายท่อเป็นไทเทด้วยนะคะ สตาร์ทออกมาเนี่ยบึ้มๆเลยนะคะ เสียงเพราะนะคะพลอยใส่ทดลองขับเรียบร้อยแล้วลื่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูข้างหลังกัน สำหรับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ สามารถเก็บของได้ถึงสองชั้นเหมือนเดิมเลยนะคะ เขาจะมีแผ่นรองนะคะ แยกติดตั้งมาให้นะคะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นสองชั้น แล้วเก็บของสองชั้นได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางพอสมควรนะคะ ด้านล่างมีล้ออะไหล่ ชุดแม่แรงถุงเครื่องมือให้ครบนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีสูญหาย ส่วนฝากระโปรงหน้านะคะ ก็เป็นฝาฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญนะคะ ถ้าใครต้องการขนของอาจจะคิดว่ามันจะขนของได้น้อยหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เลยนะคะ เพราะว่าตัวเบาะด้านหลังของเขาเนี่ยสามารถนะคะ พับเก็บลงไปเพื่อเก็บของได้เลยขนของได้เลยนะคะ ต่อมานะคะฝั่งคนขับนะคะ ประตูคนขับ ด้ามจับประตูจะมีในส่วนของปุ่ม Smart Entry มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถปลดล็อกรถและล็อกรถด้วยการปลดปุ่มได้เลยนะคะ ไม่ต้องกดกุญแจ มาดูต่อที่ภายในกันเลยนะคะ คันนี้ภายในนะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้าน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็น push start ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นได้เป็น Engine Start เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอก ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างแบบออโต้แบบไฟฟ้านั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยคันนี้ เดี๋ยวพลอยใสสตาร์ทนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันนิดหนึ่งเนาะ สตาร์ทให้ดูไปเลย อ่ะเรากดปุ่มได้เลยนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยเลขไมล์นะคะ ไมล์ห้าหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบโลนะคะ ต่อมานะคะคอนโซลนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้แล้วก็ตัวแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ลงมาก็จะเป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ แล้วก็ด้านบนห่อพลาสติกนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ดวงไฟใช้ได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีชำรุดนะ ส่วนเบาะนะคะ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำได้สีส้มแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ได้เบาะสภาพนี้เลยนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะคะ สวยๆเลยนะคะ เบาะด้านข้างคนขับก็เช่นเดียวกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อ่า เห็นไหมเอ่ยนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะ อย่างที่บอกนะคะ กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ สามารถพับเก็บได้แล้วก็ขนของได้นะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้าเนี่ยเขาจะกันความร้อนนะคะได้ระบายความร้อนนะคะได้ดีเลยนะคะ จะได้ดีกว่าเบาะหนังนะคะ เพราะว่าเบาะหนังเบาะหนังเนี่ยค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ ต้องรอนิดนึง เนาะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กัน นะคะตัวเครื่องนะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่อง Toyota แท้เดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ ทางบริษัทเรานะคะ ไม่มีการกลับสีหรือดัดแปลงเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ สภาพเครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มข้อดีของเขาคือประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะคันนี้รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยๆเหมือนเดิม คานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอ นี่เลยนะคะ แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะคะพลอยใสดูแลให้หมดเลย ส่วนฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ มีในส่วนของแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ นี่สภาพเดิมๆนะคะ เราดูแลให้หมดตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะคะ ใครนะคะที่เป็นกังวลเรื่องเครื่องยนต์หรือว่าดูเครื่องยนต์ไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย เพราะว่าทางบริษัทเราการันตีนะคะให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคนที่ดูรถไม่เป็นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลย สามารถเข้ามาหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่พลอยใสยืนอยู่นี้นะคะ เป็นที่ของเราเองนะคะ ไม่ใช่พื้นที่เช่า เพราะฉะนั้นก็อยู่ตรงนี้ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ วางใจได้เลย อันนี้กล้าการันตีให้นะคะ รถเราคัดเกรดทุกคันจริงๆ ย้ำราคาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจ สามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ